สวัสดีครับ มาพบกับทีเด็ดฟุตบอล แปด ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการเล็กอย่างศึกกระชับมิตรทีมชาติ คู่ระหว่างรัสเซียกับเปรูพรีเมียร์ลีกบอสเนีย คู่ระหว่างโบรักกับซิลินสกี้ เช็คคัพคู่ระหว่างเบอร์โนกับฮาเดคลาโลเว และซีรีเอบราซิล คู่ระหว่างแอตเลติโก เอ็ม จี กับฟอร์ตาเลซาพรีเมียร์เอโคลัมเบีย คู่ระหว่างโบยากาซิโกกับมิโยนาริออส เดปอร์ติโว คาลี กับออนเซกันดัส และลาเอกิดัส กับเดปอร์ติโว เปเรราโกปาเอกวาดอร์คู่ระหว่าง แอล ดี ยู กีโต กับเดปอร์ติโว เกเวนกา นี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆครับ ที่เราหยิบมาฝากแฟนๆ ให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ แอท แอล เอส บี เค เค เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย แอล เอส บี เค เค ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
วันนี้เริ่มต้นกันที่เกมกระชับมิตรทีมชาติในเวลาเที่ยงคืนครับเกมระหว่างรัสเซียพบกับเปรูโดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของรัสเซีย ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยชนะโบลิเวีย สามศูนย์ ชนะอิหร่าน สองหนึ่ง ชนะกาตาร์ สี่หนึ่ง เสมอจอร์แดน ศูนย์ศูนย์ และชนะเบลารุส สี่หนึ่ง หมีขาวถูกแบนจากฟีฟ่าและยูฟ่าไม่ให้มีส่วนร่วมทั้งในฟุตบอลโลกและยูโรจากเหตุการณ์รุกรานยูเครนยังคงเล่นอุ่นเครื่องอย่างสม่ำเสมอโดยในฟีฟ่าเดย์รอบนี้จะอุ่นเครื่องกับสองทีมแดนละตินอย่างเปรูและชิลีภายในประเทศของตนเองกุนซือวาเลรี่คาปินซึ่งคุมทีมชาติรัสเซียชุดใหญ่ควบคู่ไปกับการทำงานสโมสรโดยคุมดินาโมมอสโกไปด้วยเรียกผู้เล่นมาติดทีม สามสิบ รายโดยเกือบทั้งหมดเป็นผู้เล่นภายในประเทศมีแค่มัสเวซาโฟนอฟนายทวารฉับนายทวารของปารีสแซงต์แชร์แมงอเล็กซานเดอร์โกโรวินมิดฟิลด์ของโมนาโกและอเล็กเซมิเรนชุกกองกลางของแอตแลนตายูไนเต็ดเป็นสามผู้เล่นที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนคาดว่ารัสเซียจะเล่นในหมาก สี่ สาม สาม เหมือนเดิมแต่อาจจะมีการปรับทัพและทดลองผู้เล่นบางตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นสตานิสลาฟอัคคาเซฟแบ็กโฟจากขวามาซ้ายประกอบด้วยมินกิยานเบเวเยฟอีกอร์ดีเวเยฟมัสเวลูคินและดานินครูโกวอยสามประสานแดนกลางเป็นอีวานโอบิยาคอฟมัสเวคินยัสดิมิทีบารินอฟโดยมีกองหน้าเป็นอเล็กเซมิรันชูกับเลซี่ซาดูลาเยฟขับเคลื่อนด้านข้างและเปิดป้อนให้อีวานเซอร์เยเกฟหน้าเป้าเป็นตัวจบสกอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเปรูชนะสองแพ้สามโดยแพ้ชิลี หนึ่งสอง แพ้ปารากวัย ศูนย์หนึ่ง แพ้อุรุกวัย ศู นย์สาม เสมอเอกวาดอร์ ศูนย์ศูนย์ และเสมอโคลัมเบีย ศูนย์ศูนย์ เปรูตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังได้อันดับที่ เก้า โซนอเมริกาใต้ทำให้เวิลด์คัพ สิบเอ็ด ทัวร์นาเมนต์หลังสุดผ่านเข้ารอบสุดท้ายแค่ครั้งเดียว คือในปี สองพันสิบแปด ซึ่งปีนั้นพวกเขาก็ตกรอบแรก ส่วนในคิวฟีฟ่าเดย์รอบนี้มีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัดในประเทศรัสเซีย โดยหลังเกมนี้มีคิวรับแข่งกับชิลีคู่แข่งร่วมทวีปทีมชุดนี้คุมทีมโดยมานูเอล บาเรโตกุนซือชั่วคราววัย สี่สิบสาม ปีขนผู้เล่นบินลัดฟาร์มอุ่นเครื่องในยุโรปรอบนี้ถึง สามสิบสาม ราย ซึ่งเป็น สิบเอ็ด คนที่เล่นอยู่นอกประเทศและเริ่มกระบวนการสร้างทีมยุคใหม่ด้วยผู้เล่นสายเลือดใหม่หลายราย กลุ่มตัวเก๋าอย่างเปาโล เกเรโร จาลูก้า ลาปาดูล่า อันเดการิโย เรนาโตตาเปีย โยซิมาโยตุน อเล็กซานเด กลาเลน กาลอส ชัมบราโน และหลุย อันวินคูล่า หลุดโผทั้งหมด คาดว่าโรเบโตจะใช้เกมนี้ทดลองผู้เล่นภายใต้ระบบ สี่สามสาม ด่านสุดท้ายดิเอโก เอนริเก้เฝ้าเสาแนวรับมีมิเกล อาราโฮ กับเรนโซ กาเซส ยืนเซนเตอร์ แบ็กสองฝั่งเป็นมาติอัส ลาโซ กับเซซ่า อินกา แดนกลางเป็นสามทหารเสือแยโร ก่อนซ่า กับเอริก โนเรียกา และเฮซุส กาสติโย ตัวรุกวาง ชูเอา กรีมันโด กับมาร์คโรเรน กาสโต ปั่นเกมสนับสนุนยอด้า เรนา ทัศนะทั้งสองทีมต่างใช้เกมนี้เพื่อทดลองทีมและระบบการเล่น รัสเซียมีความพร้อมมากกว่าหลังอุ่นเครื่องมาแล้วหลายนัดและทำผลงานได้ดี โดยชนะไปถึง หกจากแปด เกมในปีนี้ และไม่แพ้ใคร ขณะที่เปรูอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านขุมกำลังสายเลือดใหม่ นัดนี้ยังไม่ลงตัวฟันธงรัสเซียเบียดชนะไม่ยาก เพราะฉะนั้นจึงการันตีว่ารัสเซียเตรียมตะปบ สองหนึ่ง โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างรัสเซียพบกับเปรู
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท แอล เอส บี เค เค อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
คู่ที่สองครับไปกันที่เกมพรีเมียร์ลีกบอสเนียในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างโบรักพบกับซิลินสกี้โดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบรักชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้ซาราเยโว ศูนย์หนึ่ง ชนะสโลกาโดบอส สองหนึ่ง เสมอคูแซโว สองสอง แพ้ซิลินสกี้ หนึ่งสอง และชนะเวเลสโมสตา หนึ่งศูนย์ โบรักสะดุดแพ้ซาราเยโวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและเป็นความพ่ายแพ้นัดที่สามจากสี่เกมหลังสุดรวมทุกรายการในลีกนำจ่าฝูงอยู่ก็จริงครับแต่เหนือซิลินสกี้แค่แต้มเดียวและแข่งมากกว่าหนึ่งนัดด้วยสภาพทีมจะขาดเซบาสเตียนเอเรราที่ติดโทษแบนรวมถึงนิโคล่าเซสโควิดที่เจ็บเอ็นไขว้และดาวิดวูโควิดเจ็บหัวไหล่ลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดคาดว่ากุนซือวินโกมาริโนวิชเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งลูก้ายูลิคิสเป็นตัวจบสกอร์โดยมีดาเมียเฮยาสเตฟานซาวิดและอาเมอร์ฮีโรสปั้นเกมสนับสนุนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางใช้มิลอสโยลิตกับเซอร์ดานกราโฮวักทำงานร่วมกันหลังบ้านฮาริสเบอร์กิสกับซินิซ่าซานิกานิสยืนเซ็นเตอร์ฮาร์ฟแบ็กสองฝั่งเป็นวิเตอร์โรแกนกับเนบัญญายาซิสขับเคลื่อนเกมด่านสุดท้ายมาลาเดนอยู่คลาสเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของซิลินสกี้ชนะสามแพ้สองโดยแพ้เดเนโมเคียฟ ศูนย์หก ชนะซิโรกิบีเยก สองหนึ่ง ชนะโรมาเนียเปเล่ สองศูนย์ ชนะโบรัก สองหนึ่ง และแพ้หมาย ศูนย์หนึ่ง ซิลินสกี้แชมป์เก่าในฤดูกาลที่แล้วตามหลังโบรักหนึ่งคะแนนและแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดก่อนจะมีคิวรับมือเซลเยนิก้าในเกมวันอาทิตย์ซึ่งถ้าชนะจะแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงก่อนเกมนี้ทันทีสภาพทีมจะได้ยาคอบเยวิดและคาราซิสกลับมามีชื่อในเกมลีกรวมถึงซาวิดก็พ้นโทษแบนในทั่วยุโรปกลับมากุนซืออีกอร์สลิมัสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งเนบัญญาบิบิยากัปตันทีมลงสอยตะข่ายโดยมีมาเตสซาโกตาอาโตนิโออีวานซิสและมาริโอคูเซ่ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเป็นมาริยานคาวาและเนเวนยูราเซคุมห้องเครื่องแนวรับอิลิยามาซิสกับดูเย่ดูโมวิดยืนเซนเตอร์แบ็กขนาบข้างด้วยมาโกวารานโควิดกับเคริมเมมิยาด้านสุดท้ายโกรันคาลาซิสเฝ้าเสาทัศนะคู่นี้เดิมพันจ่าฝูงของลีกโบรักได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่อาจจะไม่ได้เปรียบเรื่องของสถานการณ์เจอกันช่วงหลังเป็นรองขณะที่ซิลินสกี้ยังเก่งอยู่ภายในประเทศดูแล้วทีมเยือนมีโอกาสบุกมาคว้าสามแต้มกลับออกไปครับฟันธงซิลินสกี้เฉือนคว้าชัย สองหนึ่ง คู่ที่สามเป็นเกมเช็คคัพรอบสี่ในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างเบอร์โนพบกับฮาเดตคาโลเวผลงานกับพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบอร์โนชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะโครเมลิส ห้าสอง ชนะวลาซิม หนึ่งศูนย์ เสมอโอปาวา ศูนย์ศูนย์ ชนะออสเตวาบี สี่หนึ่ง และชนะอุสตินัส หนึ่งศูนย์ เบอร์โนเก่งเล็กจ่าฝูงดิวิชั่นสองผลงานยอดเยี่ยมโดยชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดส่วนในรอบที่แล้วเปิดบ้านเฉือนเทปลิเซ่ สองหนึ่ง สภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บคาดว่ากุนซือมาตินสวีคิสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งโอลิเวอร์เวลิสลงสอยตาข่ายขณะที่ทาเดียสวาซูเช็คพระชิกซิดนีย์และมาตินรายมาเลนโกเดินเกมสนับสนุนแดนกลางยีรี่เทเซนพระชิกกาโวสคุมเกมด้วยกันแนวรับกาก้าแข้งบราซิเลียนกับสตานิสลาฟฮอปมานยืนเซนเตอร์แบ็กสองฝั่งเป็นยานยูรอสกาและยาคุบคลิมาด่านสุดท้ายอดัมเฮอร์ดีนาเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของห้าเด็กคาโลเวชนะสามเสมอสองโดยชนะสโลวาโก สี่ศูนย์ ชนะโบฮีเมียน สองหนึ่ง เสมอเทปลิเซ่ ศูนย์ศูนย์ ชนะออสตราวา หนึ่งศูนย์ และเสมอพินเซน สาม มสาม ฮาเด็กคาโลเวที่เพิ่งชนะสโลวาโกราบคาบ สี่ศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่อันดับที่ หก ของลีกสูงสุดห่างจากฝูง แปด คะแนนส่วนในรายการนี้รอบที่แล้วเฉือนทางด้านของตรีเนก สี่สาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษสภาพทีมจะขาดฟิลิปซีฮาร์ที่กระดูกใบหน้าแตกดาวิดไฮเดนไลท์เจ็บหัวเข่าชวาตานเจ็บหัวเข่าซิเมลิกเจ็บเอ็นร้อยหวายโคเดสเจ็บหัวเข่าและวิเซสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ชวดลงสนามทั้งหมดนายใหญ่ดาวิดโฮเรสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สามสี่สาม แนวรุกวางมิกฟานบูเรนหอกดัดปักหลักตรงกลางลาตาข่ายร่วมกับอดัมวิคาโนวาและวาคลับพิลลาห้องเครื่องจะส่งวลาดิเมียร์ดาริดากับซามูเอลด่านชักคุมเกมด้วยกันแบ็กสองฝั่งส่งยาคุบคูเซรากับอเล็กซานเดอร์ซอยก้าขับเคลื่อนหลังบ้านเป็นสามเซนเตอร์ฮาร์ฟฟันติเซกเชคโตมาสเพรตาเชคและยาคุบเอลเบลด่านสุดท้ายอดัมซาดาซิลรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะเบอร์โนจ่าฝูงลีกล่างฟอร์มยอดเยี่ยมรวมถึงล้มยักษ์มาในรอบที่แล้วเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ฮาเดตคาโลเวคุณภาพเหนือกว่าเกรดบอลดีกว่าเกมรุกเฉียบคมไม่น้อยดูแล้วมีโอกาสบุกมาคว้าตั๋วเข้ารอบต่อไปครับฟันธงฮาเดตคาโลเวเฉียบคม สองหนึ่ง คู่ที่สี่เป็นเกมซีรีส์เอบราซิลในเวลา หกโมงเช้า สามสิบนาทีเกมระหว่างแอตเลติโก เอ็ม จี พบกับฟอร์ตาเลซ่าโดยผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาหนึ่งครั้งส่วนอีกสามครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอตเลติโก เอ็ม จี ชนะสามเสมอสองโดยชนะคลับบาเอีย สามศูนย์ เสมออินเตอร์นาซิอองนาว ศูนย์ศูนย์ ชนะเดวัลเล่ สามหนึ่ง ชนะเซียร่า หนึ่งศูนย์ และเสมอเดวัลเล่ หนึ่งหนึ่ง แอตเลติโก เอ็ม จี อยู่กลางตาราง สี่เกมลีกหลังสุดเก็บสิบแต้มหากพื้นที่โกปาลิเบตาดอเรสเจ็ดคะแนนสภาพทีมจะได้แบร์นาร์ดมิดฟิลด์ตัวรุกและลูอันเทสโชดีเซนเตอร์แบ็กพ้นตัวแบนกลับมาทั้งคู่ขณะที่ริยันโกเจ็บเอ็นร้อยหวายโตมาสคูเอโยเจ็บข้อเท้าและจูเนียร์ซานโตสเจ็บสะโพกคาดว่าฮอเก้ซัมเปาลีกุนซือจอมเก๋าชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สามสี่สองหนึ่ง หน้าเป้าจะส่งฮักดาวยิงเท้าหนักจอมเก๋าเป็นตัวจบสกอร์โดยมีดูดูกับแบรนาร์ดปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเป็นอเล็กซานเดอร์กุสตาโวสกาปาคุมเกมด้วยกันวิงแบ็กสองฝั่งใช้งานอารันฟังโกกับกีเยเม่อาราน่าขับเคลื่อนแบล็กชีประกอบด้วยเรนโซซาวาเรียลูอันเทโซดีและจูเนียร์อลอนโซด่านสุดท้ายเอเวซอนเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟอร์ตาเลซ่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยเสมอเซียร่า หนึ่งหนึ่ง เสมอซานโตส หนึ่งหนึ่ง ชนะฟาเมงโก หนึ่งศูนย์ แพ้คูไซโร่ ศูนย์หนึ่ง และแพ้วาสโกดากามา ศูนย์สอง ฟอร์ตาเลซ่ายังคงดิ้นรนหนีตกชั้นโดยชนะแค่นัดเดียวจากห้าเกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่สิบเก้าห่างพื้นที่ปลอดภัยห้าคะแนนมีเกมตกค้างในมือหนึ่งนัดสภาพทีมจะขาดมารินโยที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังชูเอาริคาโดเจ็บหัวไหล่เวเวซอนเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมาเซโลเบเนเวนูโตเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอาลินซินโยเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและโรดริโก ซานโตสเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเช่นกัน เหล่านี้ลงเล่นไม่ได้ทั้งหมด คาดว่ามาติน ปาเรโมกุนซือชาวอาร์เจนไตน์อดีตดาวยิงยุค สองพัน เตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกจะวางอาดัมบาเลโรยืนตรงกลาง ลาตะข่ายร่วมกับโฮเซเอเรราและเบรโนโลเปส แดนกลางเป็น สาม ทหารเสือปีแอร์ ลูกัสชาชา และโตมัสโปเซติโน แนวรับวาง เอมานูเอล บีเตส กับกาสตัน อาวีล่า ยืนเซนเตอร์ฮาฟขนาบข้างด้วย สองฟูลแบ็กอย่าง เอโรสมานกูโช และบรูโน่ ปาเชโก ด้านสุดท้ายเบรโนคอสตาเฝ้าเสา ทัศนะนี่เป็นเกมตกค้างมาจากช่วงต้นฤดูกาลทั้งสองทีมต่างต้องการชัยชนะแอตเลติกคลับ เอ็ม จี ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในบ้านดุดันใช้ได้ ชนะ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ขณะที่ฟอร์ตาเลซ่าหนีตายสุดตัวนอกบ้าน สอง เกมหลังมีแต้มติดมือแต่โดยรวมนั้นยังเป็นรอง นัดนี้แอตเลติโก เอ็ม จี น่ามีทีเด็ดเบียดคว้า สาม แต้ม ฟันธงแอตเลติโก เอ็ม จี ฟาดชัย สองหนึ่ง คู่ที่ ห้า เป็นเกมพรีเมราเอโคลัมเบียในเวลาตีสี่นะครับ เกมระหว่างโบยากาซิโก้กับมิโยนาดิออส โดยผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับ เป็นมิโยนาริออสที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้ง โบยากาซิโก้ชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งและอีก หนึ่ง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของโบยากาซิโก้ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง โดยแพ้อเมริกาเดกาลี ศูนย์สอง ชนะเอ็นวิกาโด สองศูนย์ เสมอซานตาเฟ่ ศูนย์ศูนย์ แพ้ฟอร์ตาเลซ่า ศูนย์หนึ่ง และเสมอแอตเลติโกนาซิองนาว หนึ่งหนึ่ง โบยากาซิโก้อยู่อันดับที่ สิบเก้า รองบ๊วย หลังแพ้อเมริกากาลี ศูนย์สอง ในเกมล่าสุดหมดสิทธิ์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้ว สภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนกุนซือฟราบิโอตอเรสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งมิเชลโกเมสเป็นตัวจบสกอร์โดยมีโฮฮาน โบคาเนการาและสเตฟานโน อารันโกปั้นเกมหนึ่งเส้นตรงกลางเป็นเควิน รอนโดนโยและเดริโอ ลามิเลสขับเคลื่อน ขณะที่เควินกอเตสยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นฟรองค์ชาวดาน่ากับอาเลน บากูเอโรขนาบข้างด้วยโฮเซ่ อัมปูเดีย และคามิโล เคียเซโน ด้านสุดท้ายโลเคริโอ โกไซโด เฝ้าเสา ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของมิโยนาริออสชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง โดยเสมอเอ็นวิกาโด หนึ่งหนึ่ง เสมอออนเซ่กันดา ศูนย์ศูนย์ ชนะซานตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ เสมอบูคารามังกา หนึ่งหนึ่ง และแพ้เดปอร์ติโว เปเรรา สองสาม มิโยนาริออสเสมอรวดใน สอง เกมหลังสุดทำให้อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางห่างพื้นที่เข้ารอบรองชนะเลิศ สาม คะแนน ซึ่งหมดสิทธิ์เข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับกุนซือเอนานตอเรสไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนคาดว่าจะลงเล่นด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งซานติเอโก จอร์ดาน่าเป็นหน่วยสังหารและปล่อยให้เบคแฮม กาสโต ดาวิดซิลวา กัปตันทีม และเอ็นวิส มอสเกราปั้นเกมสนับสนุนแดนกลาง สตีเวนเวกา เดวาวิตอเรีย คุมห้องเครื่องแนวรับอเล็กโมเรโน ฮอเก้อาเลียสผนึกกำลังเซนเตอร์ฮาฟด้านข้างซามูเอล ดีอาสและดาโนวิด บาคูเอโร ยืนเป็นสองฟูลแบ็กด้านสุดท้ายเดียโก โนเวอาเฝ้าเสา ทัศนะทั้งสองทีมหมดสิทธิ์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์แล้วแต่เล่นตามสภาพโบยากาซิโก้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่อย่างไรก็ตามคุณภาพเป็นรองเยอะเจอกันสามครั้งหลังสุดมิโยนาริออสชนะทั้งหมดเกมนี้ยังน่าจะเข้าอีรอบเดิมลุ้นทีมเยือนบุกคว้าชัยฟันธงมิโยนาริออสเฉือนชัย สองหนึ่ง คู่ที่หกยังคงเป็นเกมพรีเมียร์เอโคลัมเบียนะครับคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสี่เกมระหว่างเดปอร์ติโวแกลีพบกับออนเซ่กันดัสโดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นออนเซ่กันดัสครับที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเดปอร์ติโวกาลีชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้อาเลียนซ่า ศูนย์หนึ่ง แพ้เดปอร์เตสโตลิมา หนึ่งสอง แพ้อเมริกาเดกาลี ศูนย์สอง แพ้แอตเลติโกนาซิอองนาว หนึ่งสอง และชนะเดปอร์ติโวเปเรรา หนึ่งศูนย์ เดปอร์ติโวกาลีแพ้รวดสี่เกมหลังสุดอยู่อันดับที่สิบสี่หมดสิทธิ์ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศอย่างเป็นทางการแล้วสภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนคาดว่ากุนซืออัลเบรโตกาเมโรเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นอาวิเลสอูตาโดพร้อมสังหารแผนกปั้นเกมจะส่งมิเชลอาปอนซาโยฮันมาติเนสและอันเดเอสโตปินยาขับเคลื่อนแดนกลางวางมาติอัสโอรอสโกกับยานี่ควินเตโรคุมเกมด้วยการแนวรับฟิลิเป้อาลีลากับฮัวกินวาเลล่ายืนเซนเตอร์ฟูลแบ็กสองฝั่งเป็นหลุยมานูเอลโอเรหวยล่ากับอันเดสกอเรอาด่านสุดท้ายอเลสซานโดโรลิเกสเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของออนเซ่กันดาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยเสมอมิโยนาริออส ศูนย์ศูนย์ ชนะมัสดาเลนา หนึ่งศูนย์ แพ้อาเลติโกนาซิอองนาว ศูนย์สอง แพ้ยาเนโรส ศูนย์สอง และแพ้เมเดลิน หนึ่งห้า ออนเซ่กันดัสเก็บสี่แต้มจากสองเกมหลังสุดอยู่อันดับที่สิบสามมีลุ้นเข้ารอบแต่เกมนี้ต้องชนะสถานเดียวและหวังผลในคู่อื่นๆเป็นใจด้วยกุนซือเอนานดาริโอเอเลล่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนคาดว่าจะจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งไดโรโมเรโนกัปตันทีมเป็นตัวจบสกอร์โดยมีมิเชลบาริออสอเรฮันโดกาเซียและมัสเตโอซูเลตาเดินเกมรุกอยู่ข้างหลังห้องเครื่องจะเป็นมัสเตโอกาเซียโรเบิร์ตเมเฮียคุมเกมด้วยกันแนวรับฮอเคกาโดนากับเซซอนมารากอนยืนเซนเตอร์ฮาฟขนาบข้างได้สองฟูลแบ็กฮวนโกเวนตากับเควินตามาโยด่านสุดท้ายฮาเมสอากิเร่เฝ้าเสาทัศนะเดปดิโวกาลีอยู่ในช่วงฟอร์มเป๋แม้เล่นในบ้านแต่ดูเป็นรองออนเซ่กันดัสหลังพิงฝาต้องชนะสถานเดียวดูจากคุณภาพแล้วทีมเยือนดูเหนือกว่าบางๆอีกทั้งเจอกันช่วงหลังชนะอย่างต่อเนื่องดูแล้วออนเซ่กันดัสบุกชนะเพื่อลุ้นเข้ารอบฟันธงออนเซ่กันดัสคว้าชัย สองหนึ่ง คู่ที่เจ็ดเกมพรีเมียร์เอโคลัมเบียในเวลาตีสี่นะครับเกมระหว่างลาเอกีดัสพบกับเดปอร์ติโวเปเรล่าผลงานกับพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเดปอร์ติโวเปเรล่าที่เอาชนะไปได้ทั้งห้านัดครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของลาเอกีดัสแพ้รวดทั้งห้านัดโดยแพ้ฟอร์ตาเลซ่า ศูนย์หนึ่ง แพ้อาเลียนซ่า ศูนย์สอง แพ้เดปอร์เตสโตลิมา ศู ศูนย์สอง แพ้อเมริกาเดกาลี สองสาม และแพ้ออนเซ่กันดา ศูนย์หนึ่ง ลาเอกิดัสพ่ายรวด ห้า เกมลีกหลังสุดและยิงไม่ได้ถึง สี่ นัดอยู่อันดับที่ ยี่สิบ หมดสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนานแล้วเกมล่าสุดทีมมาเสียสองกองกลางฟังโกกอนซาเลสและคามิโรปาเตนีนาที่บาดเจ็บทั้งคู่เกมนี้หายไม่ทันแน่กุนซือดานิเอลโกเมสกุนซือรักษาการเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งฮวนดาวิดวาเรนเซียลงล่าตะข่ายโดยมีซาเมียมาโยมานูเอลโมนาโกและเควินปาร่าขับเคลื่อนเกมรุกแดนกลางใช้งานมัสเตโอซานตามาเรียกับดาโนวีควินโรเยสบัญชาการแดนกลางแบ็กโฟจะมีมาเตโอโรดัสกาลอสวีวัสยืนเซนเตอร์คู่กันขนาบข้างด้วยโรนัลโดฮูลิโอกับยูเลียนโกเมสส่วนด่านสุดท้ายยิมมี่โกเมสเฝ้าเสาฟอร์มห้านัดหลังสุดของเดปอร์ติโวเปเรราชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้เมเดลิน หนึ่งสี่ แพ้ปาสโต ศูนย์สี่ แพ้อากิลาส หนึ่งห้า ชนะเอ็นวิกาโด หนึ่งศูนย์ และแพ้จูเนียร์ สองสาม เดปอร์ติโวเปเรราพ่ายรวดในสามเกมลีกหลังสุดเสียประตูรวมไปถึงสิบสามลูกอยู่อันดับที่สิบหกหมดสิทธิ์ผ่านเข้ารอบเช่นกันนายทวารแฟรงคินมอสเกราติดโทษแบนหลังโดนใบแดงในเกมล่าสุดที่เหลือทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมคาดว่าคริสเตียนกาลินเดสกุนซือรักษาการจะจัดทีมด้วยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งกันเดรอนกาเซียลงล่าตาข่ายโดยมีอคอสตาเซบาสเตียนกับจอห์นมอนโตยาลากเลื้อยตรงกลางเป็นลูอิสเซบาสเตียนกับมอสเกราโรนัลดิโยคุมเกมด้วยกันส่วนปาเชโกวาแม่ยืนมิดฟิลด์ตัวรับแผงหลังออสตินฮูเลียนโรดิโกฮาเรสยืนเซนเตอร์คู่ฟูลแบ็กจะเป็นมอสเกราซานติอาโกกับโลเปสฮาโคโบวิ่งขึ้นลงริมเส้นด้านสุดท้ายเป็นโอกาสของชันวาดอร์อีซาโชรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะคู่นี้หมดลุ้นเข้ารอบแน่นอนแล้วช่วงหลังฟอร์มย่ำแย่ขาลงทั้งคู่อย่างไรก็ตามสถิติเจอกันที่ผ่านมาเดปอร์ติโวเปเรราทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนโดยชนะห้าเกมหลังสุดนัดนี้มาเยือนแต่ก็ยังน่าบุกคว้าชัยกลับออกไปฟันธงเดปอร์ติโวเปเรราเดือดชนะ สองหนึ่ง ปิดท้ายในเกมคู่ที่แปดเกมโกปาเอกวาดอร์รอบแปดทีมสุดท้ายเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับเกมระหว่าง แอล ดี ยู กีโต้พบกับเดปอร์ติโวกเวนกาโดยผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็น แอล ดี ยู กีโต้ที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของ แอล ดี ยู กีโต้ชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะโอเรนเซ่ สี่ศูนย์ แพ้พาเมรัส ศูนย์สี่ ชนะพาเมรัส สามศูนย์ ชนะบาร์เซโลนา สามศูนย์ และชนะซานอันโตนิโอ สี่ศูนย์ แอล ดี ยู กีโต้ยักษ์ใหญ่ของประเทศกำลังฟอร์มดีชนะสี่จากห้าเกมลีกหลังสุดทุกรายการส่วนในรายการนี้รอบที่แล้วบุกถล่มซานอันโตนิโอขาดลอยถึง สี่ศูนย์ สภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนคาดว่ากุนซือเตียโกนูเนสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าจะวางเลาตาโลปาสตอนกับมิเชลเอสตาดาลงล่าตะข่ายด้วยการแดนกลางวางเฟร์นันโดกอเนโฮกาลอสกรูโชกัปตันทีมและกาเบียลวิลลามิวคุมเกมวิงแบ็กจะส่งโฮเซ่ควินเตโร ไบรอัน รามิเลส ขับเคลื่อน สามเซนเตอร์จะส่ง ริชาร์ด มีนา ริคาโด อาเด และเลโอเนล ควินโนเยส ประจำการด่านสุดท้าย อเล็กซานเดร์ โดมิงเกส เฝ้าเสา ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเดปอร์ติโวกเวนกาชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ โดยแพ้มาการ่า ศูนย์สอง แพ้เดลฟิน ศูนย์สอง แพ้ออกัส หนึ่งสอง ชนะเอลนาซิองนาว สองศูนย์ และแพ้เอเมเล็ก หนึ่งสาม เดปอร์ติโวกเวนกาผลงานไม่ดีแพ้รวด สาม เกมหลังสุดติดต่อกัน ส่วนในรายการนี้ชนะจุดโทษเหนือ เอส ดี ออกัส สิบต่อเก้า เข้ารอบมาแบบคือจับกุนซือนอร์เบโต อาราโฮ ไม่มีปัญหาในการจัดทัพคาดว่าจะมาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่ถนัดหน้าเป้าวางอเล็กซิสโรดิเกสเป็นตัวจบสกอร์โดยมีมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างลูคัส มาซิเนลลี่กับคริสเตียนลูน่าและหลุยเอสตูปินยาสร้างสรรค์เกมห้องเครื่องเป็นพื้นที่ของมัสเตโอ มัคคารี เยเรมีชากรเก็บกวาดอยู่หน้าแผงรับที่จะมียูเกนิโอ ราโจ อากุสตินโกเมสยืนเซนเตอร์ฟูลแบ็กเป็นหลุยกุสตาวิโนและไบรอัน นาซาเรโนด่านสุดท้ายไบรอัน บุสตอสเฝ้าเสาทัศนะ แอล ดี ยู กีโต้ผลงานดีกว่าแถมเกมนี้ยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์นอกจากนั้นสถิติเจอกันยังข่มมิดระยะหลังเป็นฝ่ายชนะตลอดขณะที่เดปอร์ติโวกเวนกาแพ้มาติดๆกันยังไม่มีแนวโน้มฟื้นตัวดูแล้ว แอล ดี ยู กีโต้หน้าขวาตัวรอบต่อไปได้ไม่ยากฟันธง แอล ดี ยู กีโต้น็อกเอาท์ สองหนึ่ง สำหรับทีเด็ดแปดตัวเน้นๆ by BKK Man ในค่ำคืนของวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายนใส่เลย รัสเซีย ซิลินสกี้ ฮาเด็ก คาโลเว แอตเลติโก เอ็ม จี มิโยนาริออส ออนเซกันดาส เดปอร์ติโว เปเรล่า และ แอล ดี ยู กีโต้นี่เป็นแปดตัวโชว์จริง by BKK Man คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างรัสเซียพบกับเปรู
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท แอล เอส บี เค เค อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ